ในวัยเด็กนะครับเราอาจจะมีความฝันอยากจะทำอาชีพนั้นอาชีพนี้นะครับหนึ่งในอาชีพที่เรียกว่าเป็นระดับท็อปก็ได้มีเด็กอยากเป็นเยอะนะมาดูเท่ดีคือตำรวจนะได้เท่วิ่งจับโจรเลย้ไง
ค่ะ โอ ค่ะ
มันเท่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่จังหวัดระยองครับเด็กชายวัย3 ขวบก็อยากเป็นตำรวจนี่แหละแล้วก็รบเร้าคุณแม่บอกให้พาไปดูตำรวจหน่อยอยากไปดูการทำงานของตำรวจนะฮะ คุณแม่ก็พาน้องไปนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองไปดูซิว่าตำรวจเขาทำยังไงกันนี่คือน้องเจเดนนะ3 ขวบอย่างที่ว่า
อ๋อยังเล็กอยู่เลยนะ
มากับคุณแม่เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันดูรถก่อน <laughs> นี่รถตำรวจนะลูก
ค่ะ
นี่นะไอ้รถกระบะนี่เห็นไหมนี่เขาชอบจริงๆนะคุณแม่ก็เลยพามาที่นี่มาถึงเนี่ยลูกชายเนี่ยก็แวะดูรถก่อนเลยรถตำรวจที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถก็มีทั้งรถตู้รถกระบะแล้วก็เดินไปที่รถตำรวจด้วยความตื่นเต้นแล้วจากนั้นก็ขึ้นไปข้างบนมาแล้วต้องขึ้นไปต้องเจอตำรวจให้ได้วันนี้แล้วก็ขึ้นไปบนสถานีตำรวจนะไปหาพี่ๆเขานี่แหละที่กำลังทำงานกันอยู่บนสถานีพอไปถึงก็เดินเข้าไปหาทันทีแล้วก็ไปบอกพี่เขาเนี่ยบอกเนี่ยอยากเป็นตำรวจ
โอ้ ค่ะ
<laughs> คุณแม่ก็เลยเปิดคลิปในโทรศัพท์มือถือให้ตำรวจดูให้พี่ๆนักข่าวดูด้วยนะครับเวลาที่น้องเจเดนเล่นกับเพื่อนๆวัยเดียวกันที่บ้านเนี่ยก็จะเล่นเป็นตำรวจ
ตัวเองต้องเป็นตำรวจ
เพื่อนนี่ต้องเป็นผู้ร้าย <laughs> เป็นผู้ร้ายเป็นขโมยเป็นอะไรก็ตามแต่ตัวเองจะเป็นตำรวจแล้วก็ไปไล่จับเพื่อน แล้วทำให้ตำรวจเนี่ยก็ชื่นชมนะในความฝันที่อยากจะเป็นตำรวจนะครับคุณแม่บอกว่าน้องเจเดนเรียนอยู่อนุบาล1ก็ฝันอยากจะเป็นตำรวจก็ไม่แน่หรอกโตอาจจะยังอยากเป็นอยู่หรือจะเปลี่ยนก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าลูกชอบลูกอยากมาดูเนี่ยแม่พามาดูเลยนี่นะฮะ
ค่ะ
คือ ลูกชายนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 ขวบค่ะ
เขาเรียนอยู่ไหนฮะ
เรียนอนุบาลแถวบ้านเนี่ยค่ะ แต่ก็จะบ่นว่าอยากเป็นตำรวจทุกวัน หนูเป็นตำรวจได้ไหม ซื้อชุดตำรวจให้หนูหรือยัง เวลาเจอตำรวจเข้ามาตรวจในหมู่บ้านก็แบบตำรวจมาทำไม อยากเจอตำรวจอีกตำรวจจะมาหรือยัง ก็จะรอตำรวจเข้ามาทุกวันเขาไม่ได้บ่นแค่วันเดียวเขาบ่นเป็นเดือน ก็เลยพามาดู ให้เป็นหมอ แต่ว่าถ้าลูกจะเป็นตำรวจก็ปล่อย เพราะว่าทำอะไรไม่ได้
ส่วนตำรวจคนที่อยู่บนโต๊ะทำงานนี่นะฮะก็คือพี่ดาบตำรวจศิลาเลี้ยงหิรันครับเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองระยองเนี่ยแหละครับบอกว่าทีแรกเห็นน้องเข้ามาเนี่ยแล้วน้องก็มาบอกว่าอยากเป็นตำรวจนะ <laughs> ทีแรกนึกว่าเด็กก็พูดคงจะพูดเล่นแต่ทีนี้พอมาคุยกับแม่โอ้น้องพูดจริงชอบจริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจที่มาก็อยากจะมาดูการทำงานของตำรวจจริงๆนี่แหละก็ชื่นชมบอกตั้งใจเรียนกันละกันแล้วก็พูดเหมือนคุณแม่เลยบอกก็ไม่แน่ใจนะว่าน้องโตมาเนี่ยแต่ยังอยากเป็นอยู่เปล่านะแต่ว่าณวันนี้ก็ตั้งใจเรียนกันละกันนะครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
ค่ะ บอกเขาอยากเป็นตำรวจเห็นตำรวจนั่งอยู่คนเดียว มันหลายคนลูกแต่วันนี้ลุงนั่งโต๊ะตรงนี้คนเดียวอยากเป็นตำรวจเราก็คิดว่าเขาพูดเล่นหรือเปล่า แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาพามาแสดงว่า เขาก็ต้องมีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างเขาเห็นอะไรประทับใจสักอย่างเขาถึงอยากเป็น แต่เราก็อยากให้เขาสานฝันให้พ่อแม่เขาสานฝันว่า เขาอยากเป็นก็ให้ตั้งก็ มองแนวลู่ทางให้เขา แต่ว่าโตไปก็อาจจะไม่อยากก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็แต่ว่าถ้าตอนนี้เขา ถ้าเรามันอิทธิพลในการที่ว่าการคำสั่งเขาเนี้ย การเล่าเรียนหรือการทำการบ้านหรือการตั้งใจเรียนพอบอกพ่อพอพูดถึงเขาอยากให้เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเป็นความใฝ่ฝันของเด็ก